สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พามาแนะนำ ต้นกวักเอ่อกวักใบด่างหรือเอ่อแสยกใบด่างแล้วแต่นะคะบางบางคนก็เรียกกวักบางคนก็เรียกแสยกแต่ว่า ถ้าชื่อจริงๆมันอ่ะจะเป็นแสยกใบด่างนะคะ จะด่างขาวเขียว แต่ถ้าโดนแดดเนี่ยมันจะมีแซมชมพูด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปหากิ่งที่มีแซมชมพูให้ดู นี่ค่ะนี่เลยที่ว่ามีแซมชมพูนะคะ แต่นี่ถ่ายตอนเย็นมันก็เลยเห็นเหลือบชมพูไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวเวลามีแดดส่องเนี่ย ก็จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือบรรยากาศแบบสีใบตอนเย็นนะคะแดดร่มลมตก แต่ตอนเช้าเวลาแดดส่องโดนใบจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะแนะนำวิธีการปักชำวิธีการขยายพันธุ์เจ้าต้นเนี่ยค่ะ มาเราก็มาเริ่ม การปักชำเจ้าต้นแสยก กวักด่างแสยกด่างเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ตัดกิ่งมาแล้วนะคะ เลือกกิ่งยอดมา ยอดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็เอามาทอน มาทอนกิ่งอะค่ะ มันจะได้แตกขึ้นมาหลายๆ หลายๆกิ่ง แล้วก็เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะ ก็จิ้มจิ้มรูไว้เป็น เป็นไกด์ไลน์นะคะ ปักบนลงไปเลย เดี๋ยวแตกแล้วค่อยมาแยก นี่แบบวิธีที่ง่ายมากค่ะ วิธีแบบขี้เกียจขี้เกียจด้วยนะ คือแบบ <laughs> ปักรวมไปเลย นะ เพราะว่าเดี๋ยวมาแยกแล้วมันก็ไม่ตายละค่ะ ต้นไม้ต้นอันเนี้ย มันแบบ เป็นง่ายตายยากจริงๆนะ โดนแดดได้ ลำไรได้ค่ะ แดดจัดได้ ไม้มงคลนะคะ มีความเชื่อค้าขาย เอามาตั้งหน้าร้านเงี้ย ร่ำรวย ขายดีอย่างนี้นะคะ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รดน้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็วางไว้ช่วงช่วงชำที่ยังไม่ติดเนี่ยนะ เอาไว้ที่ร่มลำไรก่อนค่ะ แล้วพอเห็นว่ารากทะลุก้นกระถางเมื่อไหร่เนี่ย ก็ค่อยย้ายกระถางแล้วก็เอาไปวางตากแดดโชว์หน้าบ้านสวยๆ หน้าร้านสวยๆได้เลย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการขยายพันธุ์แสยกด่าง บางคนก็เรียกกวักนะคะ พันธุ์นี้ถ้าปลูกไปนานๆแล้วแล้วต้นเขาสมบูรณ์นะสูงใหญ่แล้วนะคะ เขามีดอกนะอ่าเหมือนนก เหมือนนกน้อยนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นนกน้อยตัวเล็กกว่าไอ้ต้นนกน้อยใบสีเขียวใหญ่ๆอะค่ะ ก็ วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย